สวัสดีก่อนปีใหม่หนึ่งวันนะ แล้วก็การที่เอาสมาชิกเนี่ยมีพี่แจ๊ดพี่แท็บรีมไว้รถคันเดียวกับพี่ทำให้การจราจรที่โล่งเนี่ยสามารถใช้เวลาเดินทางเท่ากับเวลาที่รถติดได้ ขึ้นไปบนห้องอะไรสักอย่างแต่ก็ห้องใครกูจำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าห้องเพื่อนนักดนตรีอีกวงที่เขามา
สุขภาพแข็งแรงจ้ะ
แค่นี้เลยเหรอ
จ้ะ
ดวงเดินทางมาแล้ว
เดินทางเหรอ อ๋อ พี่ดูดวงไว้ ที่เราคุยกันไว้วะ
พี่ไม่ได้ดูแต่หมอเขาดูให้ที่
หมอดูพูดว่าไงบ้าง
คือต้องเดินทางเยอะมาก
อ่า ในปีหน้า
ใช่อาจถึงชมพูทวีปก็ได้
เฮ้ย
จ้ะ
อยู่กันแค่นี้เหรออ๋อ เลขาCam ค่ะเมื่อกี้คุณ
สวัสดีครับ สวัสดีก่อนปีใหม่หนึ่งวันนะแล้วก็
พี่ ยังไงนะคะ
จะบอกว่าการจราจรวันนี้ดีมากเลยรถเนี่ยน้อยกว่าที่คิดเพราะว่าตอนแรกก็กะมาสักสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงมาที่โคราชสรุปเนี่ยไม่ถึงสามครึ่งนะแต่ว่าการที่เอาสมาชิกเนี่ยมีพี่แจ๊ดพี่แท็บรีมไว้รถคันเดียวกับพี่
ค่ะ ค่ะ เป็นยังไงคะ
ทำให้การจราจรที่โล่งเนี่ยสามารถใช้เวลาเดินทางเท่ากับเวลาที่รถติดได้
ทำไมอ่ะ
คนนี้จะแวะซื้อของคนนี้จะฉี่
<laughs>
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ กระเป๋ากลุ่มคืออะไรเหรอคะ
ก็อะไรนะครับขึ้นดึกเลย
คือดึกค่ะ ตอนนี้มี
อ๋อมีตาไอซ์ด้วยนี่หว่า
พี่ไอเพิ่งผ่านไปเมื่อกี้เราก็
ไอเล่นเล่นก่อนเราเหรอ
เล่นก่อนพี่ค่ะ
อ๋อพี่ไอซ์สรัญยูนะ
ฟิล์มนะคะ ผู้ซึ่งมาก่อนหนึ่งวัน
อ๋อกลุ่มก็คือพี่เก๋พี่แมนใช้ด้วยกันไง
หรอ
ใช่เดี๋ยวรีมก็จะใช้ตาม
ว้าว ว่าแต่คุณรีมจะอยู่กับเราจนถึง <laughs> โอ้ยมันไม่ได้ไง
ขอกลุ่มขอกลุ่ม ขอกลุ่มได้ก็แค่ไปเบอร์ป่องนึง
ไปค่ะ เราเข้าประตูชุมพลกันค่ะทุกคน
ได้เลยครับ
และแน่นอนนะคะ กิจกรรมของพวกเราเหล่า Water Walk นะคะ นี่นะคะ
ไปว่ายน้ำเปลี่ยนชุดว่ายน้ำก่อนไป
ก็คือเป็น
ออกกำลังกาย
ถ้ากลุ่มนี้อยู่ด้วยกันนะคะ เขาก็จะอยู่ห้องเดียวกัน ซึ่งดิฉันจะเข้าไปแจมด้วยนะคะ
เยี่ยมอยู่นั่น
เอาละค่ะ เรามาที่ห้องพักของนักดนตรีกันนะคะ เราจะมาดูกันว่าแต่ละคนเขามีกิจกรรมอะไร ซึ่งพี่ๆนะคะ อยู่กันแบบนี้ในทุกๆสิ้นปีกันมาประมาณ สิบห้า ปีได้ไหมคะ
ร้อยปี
ไม่ได้ ได้ได้สิบปี
ประมาณ
ปี
มีรีมน่าจะนานสุด
ทุกๆปีมันจะมีแบบเรื่องแบบวีรกรรมอะไรใดๆไหมคะ
พี่รีมยังถามอยู่เลย
วีระ วีระกะนี่ นึกอยู่เลย
ยังเช็คอยู่เลยเฮ้ยรีมเฮ้ยเพื่อนโคราชมันยังไงนะ
มันมีเรื่องอะไรที่เราทำเฮ้ย
มีเรื่องที่ไหนกูวะรีมบอกว่าก็ที่ขึ้นไปบนห้องอะไรสักอย่างแต่ก็ห้องใครกูจำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ฮะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าห้องเพื่อนนักดนตรีอีกวงที่เขามา
เออมันเป็นเหมือนเหมือนไปเจออีกวงหนึ่งเล่นงานเดียวกัน
เล่นในงานเดียวกันน่ะ เพกาวหรือเปล่าหรืออะไรก็แต่ก็ไม่น่าใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่แท็บอยู่กับเขาตรงนั้นไหมคะ
ไม่อยู่
อ๋อโอเค ซึ่งจำได้ว่าสามปีที่แล้วอ่ะ ช่วงสามสิบสามเอ็ดที่มีณนนท์มานั่นคือที่
เอ่ออุบล
อุบลอุบลนะอุบล
อุบลซึ่งก็ค่อนข้างที่จะวีรกรรมโหดๆอยู่ แล้วปีที่แล้วเราทำอะไรคะ
ปีที่แล้วปาร์ตี้พัทยาไง
อื
อ๋อเรามีงานที่พัทยาก่อนแล้วก็ไปปาร์ตี้อ่าแล้วพี่แจ๊ดนะคะอยู่กับพี่ว่านปลายปีมากี่ปีแล้วคะ
จับฉลากไง
ไม่รู้นะส่วนใหญ่แจ็คกะลีนเขาไม่อยู่เราก็มามาแทนไง
อ่าอุ้ยอันนี้รวมดาวปีนี้เป็นปีที่แปลกเพราะว่าจริงๆอะปกติสิ้นปีอะพี่ว่านก็จะแบบไม่อยากไปไกลๆมากๆอะไรอย่างนี้ปีนี้เราก็เลยอยากลองแบบเอ๊ะลองรับแบบต่างจังหวัดบ้างแต่ลืมดูว่าสามสิบเราไปไหน
ลองดูดิ
เราเราจะ
เราไหนเล่าไหนเล่าดิ
เราจะบริหารเวลายังไงนะสิ <laughs> นะคะตอนนี้นะคะเราอยู่ในห้องและยังไม่ถึงเวลาของเราเราจะออกจากที่นี่สี่ทุ่มโดยประมาณโอเคไหม
สี่ทุ่มครึ่งไม่เกิน
อุ้ยเดี๋ยวเผื่อรถติด
โอ้โห
โอ้โห
สองโล
ไม่เห็น ไม่เห็นมีรถสักคันเมื่อกี้บนถนนนะถ้าเด็กอยากออกก็ออกแค่นั้นเอง
เฮ้ย
พี่ไอซ์ยังไม่เล่นเลย
ไม่ได้
ไม่สามทุ่มฝ่า
เดี๋ยวก็มีถ่ายรูปด้วยนะคะ
ถ่ายได้
โอเคค่ะสามสิบธันวาคมเราอยู่ที่โคราชเดี๋ยวเราจะมูฟไปดูการแสดงกันที่งานเขาดาวโคราชที่ศาลากลางเมืองนครราชสีมา
แน่ landscape ด้วยยอด
เป็นไงเป็นไง
ยอดยอด
ซึ่งเราจะต้องเดินทางกลับในคืนนี้เลยเพื่อที่จะเดินทางไประยองต่อเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าพรุ่งนี้สามสิบเอ็ดธันวาคมที่ระยองแต่ละคนสภาพจะเป็นอย่างไรบ้าง
ไม่น่ามีอะไรนะพรุ่งนี้ไม่น่ามีอะไร
ไม่น่ามีอะไรไม่น่ามีอะไร
เดี๋ยวก็รู้เท่านี้ค่ะบาย เอาละค่ะ
เสียงดังหน่อยนะตรงนี้เพราะหลังเวทีแล้วเวทีอยู่นี่วันนี้ผมเพิ่งเห็น
ค่ะ
line up ของที่โคราชนะน่าสนุกมากมีมาหลายวันละไล่กันมาเรื่อยๆแล้วก็วันนี้อาผมกับพี่ไอซ์นะเมื่อวานนะสงกรานต์มาเล่นมาแล้วแล้วก็พรุ่งนี้โตโน่นี่กับพี่กวางนะแล้วก็นี่มินตราวันที่หนึ่งนะครับ
ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จบด้วยวันที่สองนักกอล์ฟ Fucking Hero
ใช่
โอ้ยอดเลยก็เมื่อกี้ได้เจอพี่ไอซ์ถักๆแล้วก็วันนี้งานจัดใหญ่มากนะจัดตั้งแต่ลานย่าโมไล่เข้ามาตรงศาลากลางตรงนี้แล้วก็ คนเพียบเลย
อ่า
คนเยอะมากนะครับเดี๋ยวเจอกันบนเวทีนะ
ซึ่งแน่นอนว่าคนที่อยู่ตรงนี้นะคะก็คือคนที่รอพี่เท่านั้นเพราะว่าพี่เป็นคนสุดท้ายแล้ว
จริงที่โคราชเนี่ยเป็นเมืองที่สนุกสนานอยู่แล้วอ่าเวลาใครมาเล่นอะไรเงี้ยเขาก็จะมาดูดนตรีดูอะไรกันอยู่แล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวเจอบนเวที
โอเคเดี๋ยวฟิล์มรอฟังสุรพล
จ้าบแน่นอนหมดจ้าบแน่นอน
สุรพล
จ้าบ
คาเฟ่สุรพลปาร์ตี้
สุรพลคาเฟ่
โอเคโอเคไป ระยองค่ะ
ตั้งน้ำอะไรครับเบียร์ไหม
อะไรนี่คุยกับพี่เต้งอยู่ก็
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ระยองไงก็เมื่อกี้เขาก็บอกเอง
ไม่เป็นไรก็ตามตามคนนี้ไป
มหาสมุทรซีฟู้ด
ไม่รู้เลยเพราะว่าพี่เพิ่งมาแต่ว่า
สบายอยู่แล้วสบายเดี๋ยวส่ง
ใช่
เนี่ยเขามาทานกันก่อนไงพี่ก็
ให้
ใช่
ไม่รู้ว่ายังไงต้องจริงๆวันนี้คล้ายๆเดิมนะครับเมื่อวานก็เล่นโคราชแต่ว่าวันนี้มีบางอย่างที่น่าสนใจที่เปลี่ยนใหม่คือ
ใช่
ใครชอบลิเวอร์พูลนะครับวันนี้มีบังโมมาตีกลอง โมซาลา
แรง
ครับ
เราจะไม่มีภาพกลางวันเพราะกลางวันเราพักผ่อนอยู่ อันนี้เป็นตอนกลางคืนของวันที่สามสิบเอ็ดแล้วนะคะ จะสิ้นปีแล้วเมียมีอะไรจะพูดคุยกับชาว
เนี่ยไง เนี่ยเคแบบภูมิใจนะแบบเออ run สคริปต์คล่องไว้เดี๋ยวนี้
พี่บอกจะตักข้าวเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นพอดี
เออนี่
หิว
ตักให้พี่
หิวก็หิว
ตักให้พี่กั้งก่อนเนี่ยเออเอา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 
เดี๋ยวเที่ยงคืนจะไปขอคำอวยพรเพื่ออวยพรชาวโซโลอี
อยู่ถึงอ่ะไม่ถึงเที่ยงคืนก็เล่นเสร็จก็กลับ
ซึ่งเดี๋ยวพิมขออนุญาตให้คุณป่าอวยพร คุณป่าอวยพรก่อน
โอเคครับ สุขภาพแข็งแรงจ้ะ
แค่นี้เลยเหรอ
จ้ะ ทุกคนต้องแข็งแรงจะได้ทำอะไรเรื่องอื่นต่อได้เยอะๆไงแล้วจะมาเอาเรื่องอื่นอะไรอีกนักหนาเล่า
ร่ำรวยร่ำรวยครับ
ค่ะ
แข็งแรงครับ
ขอบคุณค่ะ
ปีหน้าก็ขอให้มีเรื่องดีๆครับ
อ่า
ขอให้เป็นปีที่สดชื่นฮะ
ขอให้เป็นปีที่ดีครับหมดไปปีแล้วพวกเรา
เย้
เอารีบรีบรีบกล้องนี้นะ
และนี่นะคะก็คือเมนูพิเศษของวันนี้
เราจะ ทิ่มไม่ทัน โอเคฮะ
จริงๆมันไม่ได้ไม่ได้แปลกอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ว่าฟิล์มอ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดใจในเรื่องของอาหารคือจะกินอะไรซ้ำๆเดิมๆใช่ไหมยำวุ้นเส้นแล้วก็อะไรเดิมๆอ่ะก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงเมืองเพชรนี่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 
น้องครับน้องครับฝากด้วย ขอบคุณจ้า อันนี้มันกับแก้วชัด
อ่าค่ะ อันนี้คือ
เมื่อวานผมเมื่อวานผมแทะถั่วร้านร้านยายหมดเลย
ต้มยำน้ำใสปลาฉลาม
เออเมื่อคืนนั่นนี่
ฉลามก็คือปลาชนิดหนึ่งซึ่งมันมันอันนี้ไม่ใช่ฉลามแบบ
ไม่มีอะไรกินจะจะเปิดข้าว
จออ่ะที่ไม่ใช่จอที่มาแดกคนเว้ย
ไม่ทันแล้วเรียกขึ้นรถ
อันนี้มันแบบฉลามตัวเล็ก
แล้วเกิดโอ้โหข้าวกับหมูบานเลยมองแล้วตายแน่ป้าก็งงลูกป้าก็งงเมื่อวาน
ก็เหมือนลักษณะปลาเนื้อขาว อืม
เด็ด
อร่อย
ร้อน
ลองแบบนี้ปลา
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
อ่ะถ่ายก่อนอ่ะ
กินกินเข้าไปลองดูอ่ะลอง
อ๋อ
นี่คือปลา
อร่อยเชื่อดิ
ฉลาม
อร่อยติดใจอ่ะ
โอเคอร่อย
อร่อยติดใจ
มันเป็นปลาที่ละลายในปาก
อย่าแล้วคราวนี้จะไปขวนขวายกินที่อื่นเนี่ยก็ยากแล้วอ๋อคล้ายๆกัน
น่า
อ๋อ
<laughs>
อันนี้
ลองไม่ได้
สายยำเส้นอันนี้สายหมูกระเทียม
เอาละค่ะ ถึงงานแล้ว คนเยอะมาก
แน่นอนเลยถ้าจับตรงนี้เนี่ยไม่ต้องสืบเลยคนเพียบแน่นอนแหลมแม่พิมพ์ระยอง
ซึ่งพอสมมติว่าพี่ว่านลงมา ฟิล์มจะตั้งกล้องไว้แล้วพี่ก็อวยพรแล้วก็ปิด
อืมนัดคิวด้วยยอดเลย
เอางานหน่อยฟิล์มเดี๋ยวฟิล์มไม่ได้
ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนี่คือมันเป็นแบบวันสุดท้ายเราต้องมีอวยพรคนดูอยู่แล้ว
เต็มเทป อ่าใช่
ก็ วันนี้ก็เตรียมตัวสักเล็กน้อยครับเพราะว่างานใหญ่นะเนี่ยงานใหญ่เลยเพราะว่านี่เมื่อวานเราก็ไปงานของททท
ใช่ค่ะ งานใหญ่ ค่ะ
วันนี้ก็เช่นกันเป็นสัญญาณที่ดีว่าปีหน้าเนี่ยเราได้ร่วมงานกับทททเยอะมาก
วันนี้ก็ททท ว้าว
ดวงเดินทางมาแล้ว
เดินทางเหรอ อ๋อ พี่ดูดวงไว้ ที่เราคุยกันไว้ปะ
พี่ไม่ได้ดูแต่หมอเขาดูให้พี่
หมอดูพูดว่าไงบ้าง
คือต้องเดินทางเยอะมาก
อ่า ในปีหน้า
ใช่อาจถึงชมพูทวีปก็ได้
ใครไปกับพี่นะ
คนเดียว
เอาไม่ให้ฟิล์มไปด้วยเหรอ
อ่ะก็เหมือนโลมาโลเนี่ยพี่มินเนี่ยไปคนเดียว
อ๋อ เดี๋ยวนี้แบบ soloist เหรอ
คนเดียวเลย
โอเคนะคะ ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีนะคะ ดิฉันอวยพรก่อนนะคะ โยนเหรอ
โยนเข้างาน โอ้โห
เป็นไงบ้างคะ ไปที่รถก่อนเลยค่ะ
นี่เราไปตรงนี้พี่ฟิล์ม
ได้ได้ได้ โอ้โหเพลง
โอ้
สวัสดีปีใหม่นะคะ
สวัสดีปีใหม่ขอบคุณมากขอบคุณมากแล้วก็เมื่อกี้สวัสดีใหม่ไปแล้วตอนเที่ยงคืนจริงๆนะครับ
โอ้โหแดงนะ แดงไปนะ
ไม่เป็นไรแดงๆแหละแต่ว่าต้องสวัสดีปีใหม่คนดู
เออ
Soloist Channel ด้วยนะครับขอบคุณมากแล้วก็ให้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะ แข็งแรงนะครับอะไรที่ต้องทำก็ทำอย่างตั้งใจอะไรที่รู้สึกว่าปล่อยไว้ไม่ต้องทำแล้วมันก็ไม่มีผลกระทบอะไรก็อย่าไปทำมันนะครับฝากติดตาม
ค่ะ ค่ะ
ช่อง Soloist Channel ไว้ในหัวใจคุณด้วยนะครับแล้วก็ Soloist Music Hub ด้วยนะครับไฟมันแสบตาแล้วก็แต่ว่าไม่เป็นไรครับ
แสบตา พี่ไปอยู่ตรงนี้ทำไม
แต่ว่ามันสีมันได้อารมณ์
อ๋ออ๋อโอเค
ขอให้ทุกคนทุกคนอยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะครับแล้วก็ขอให้มีความสุขในปี
ค่ะ
สองพันยี่สิบสี่ นะครับ
ค่ะ
เจอกันจ้า